สวัสดีชาว FC Mobile ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Steven Gerrard นะครับผม เจอราร์ดตัวฟรีนะครับตัวนี้จากกิจกรรมนะครับ OVR 98 ด้วยน่าจะเป็นตัวเจอราร์ดที่ OVR สูงที่สุด ใน FC Mobile แล้วครับในตอนนี้แล้วก็ skill ครับตัวนี้ครับผม มา 4 ดาวแล้วครับผมโอเคเลยครับตัวอื่นนี่จะ 3 ดาวหมดเลยนะ เนี่ยครับดูเลยครับ4ดาวแล้วพลังงานนี่5ดาวเลยนะครับผม ตอนนี้ผมอัพเป็นเม็ดแดงแล้วเพื่อ จะ test หรือผมที่จริงผมจะใช้จริงเลยนะครับผมอัพก็เป็นกล้ามครับ box to box นะครับผม stat ก็เนี่ยครับ ค่อนข้างเสถียรนะครับผม ผมก็เพิ่ง อัพมาครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยครับผมอัพกล้าม แล้วก็ box to box นะครับผมยังไม่เคยเล่นจริงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็ เล่นให้ดูกันจริงๆเลย ท่านผู้ชมก็จะรู้ ว่ามัน เล่นดีไม่ดียังไงไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับใครที่ใช้เจอหลาดอยู่แล้วครับตัวนี้ ค่อนข้างครบเลยนะครับผมเพราะว่า skill ก็4ดาวแล้วพลังงานก็5ดาวเลยครับผม แล้วก็ OVR ก็เป็นตัวที่สูงที่สุดครับตอนนี้นะฮะ ดูค่าพลังครับผม ฝีเท้านี่จุดเด่นก็คือวิ่งเร็วนะฮะ เลี้ยงบอลครองบอลกับครองข้อครองบอลนะครับการยิงก็เด่นสุดจะเป็นการยิงไกลนะครับ ยิงไกลดีมาก เกมรับก็ วิ่งขึ้นวิ่งลงช่วยเกม รับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนเกมรับจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้เหมือนจะเน้นไปทางเกมลุกครับผมอัตราการบุกก็สูงเกมรับก็สูงนะครับผม ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับไม่หมดนะครับผม แล้ว ก็พลังแฝงครับ ส่งลูกไกลครับยิงไกลครับส่งบอลดีนะตัวนี้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะผมจะเล่นแผน 4-2-4 นะครับที่ผมเล่นประจำอยู่แล้ว แล้วก็ผมจะลองจับคู่ ให้ดูด้วยว่าผมมีตัวหลักๆอยู่แล้วก็คือ จูดเบลลิงแฮมแล้วก็วิเอล่านะครับเดี๋ยวผมจะ ลองคู่กับจูดก่อน ผมจะเล่นให้ดู2เกมนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเล่นกันเลยครับผม
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
โอ เคครับผมมาแล้วครับเกมแรก ผมจะ
And that, for me, is the area that's key today.
ไม่เน้น แบบ ส่งบอลให้เจอหลาดนะผมจะเล่นแบบเล่นปกติไปเลย เล่นแบบ จะไม่ปั้นนะผมจะไม่ปั้นคือเขาเล่นได้เขาเล่นได้เรา
Jude Bellingham.
ดูการวิ่ง
Just looking for the right moment for that final pass.
ของเขาก็แล้วกันนะ เนี่ยเจอหลาด
Well, the attacking options appear plentiful.
ลองเกมมาเจอราร์ดเนี่ย เขาจะวิ่งหาที่ว่างนะมีจังหวะเติมด้วยนะ
And credit is due for that good piece of defending.
ครับผม ตรงนี้เจอราร์ดก็เห็นดูกันไปพร้อมๆกันครับผม
Oh,
ก็
what an opportunity!
เพิ่งมาเล่นอ้าวโดน
Couldn't quite hang on.
โอ้ โหได้โอ้โหเจอราร์ดยังไม่ลงครับ ได้จากที่ครับ
Cruyff.
นะครับโดนนะ
And the keeper with the ball. Mendy.
เราอาจจะไม่เน้นผลแพ้ชนะนะครับเราจะมาดูการวิ่งของเจอราร์ดนะเนี่ย
Florian Wirtz.
ดู
On the ball, Noah Okafor.
ประมาณ 20 นาทีแรกเจอราร์ดจะเน้นปักหลักอยู่กลาง สนามนะครับผม
It did look on for them, but not to be.
แล้วก็หาพื้นที่ว่างนะ เนี่ยเขาจะอยู่เป็นเวลาทีมเราได้บอลเขาจะหาพื้นที่ว่างตลอดนะ
Jude Bellingham.
การจ่ายบอลดีจริงครับ
Bellingham.
ผมรู้สึกว่าบอลอยู่ที่เจอราร์ดแล้วมันจ่าย
Now Cruyff. Showing real patience.
มันพอดีครับเนี่ย
Can they forge ahead? Can they forge ahead?
นี่ดูครับโอ้โหเจอราร์ดครับผมได้แอสซิส
And a goal, courtesy of Mohamed Salah.
ต์ครับ
His side in front
น้ำหนัก บอลเขาดีจริงครับตัวนี้ โอ้โห
to their delight.
ได้นะได้นะการจ่ายบอลนี้ได้นะ ผมชอบนะ
Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target.
โอ้โหโอเคเลยนะฮะการจ่าย บอล
What a good goal that is.
ถือว่าผ่านไปหนึ่งนะฮะการจ่ายบอลนะครับผม
Mendy. On the ball, Rafael Leao.
เนี่ยเห็นไหมครับเกมเขาโอ้โหปักหลักอยู่
Good-looking sequence this.
กลางเกินไม่ไล่บอลเลยครับเจอราร์ดนี่ครับเห็นไหมครับ
And teammates around him.
คนนี้คือเจอราร์ดโอ้โหจะปักหลักตรงกลางสนามเลยครับเกม
Oh, it's a terrific challenge.
รับนี่ก็
Harry Kane. He's in here.
ถ้าใครเอาไปเน้นรับ CM ที่เน้นรับด้วยน่าจะไม่ใช่นะตัวนี้
Still a chance.
โอ เค
Oh, that is a majestic goal.
ง่ายๆครับ 2-0
Volleyed home with precision and style.
เห็นใช่ไหมครับเมื่อกี้เขาจะไม่
Superbly done.
ตามบอลนะเขาจะ
Well, here it is again, and what a perfect cross into the box this is.
เน้นปักหลักตรง กลาง
Just inviting someone to attack it, and then the finish is fairly simple in the end.
เหมือน เป็นนักเตะรอ สวนหรือเปล่าเนี่ย
That's a good goal.
แต่ตอนทีมเราได้บอลเขาหาตำแหน่งที่ว่างดีนะ
Wirtz. Declan Rice.
แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนเขาจะไม่เล่น เกมรับเลยครับ
And with that, the first half draws to a close.
โอเคครับครึ่งแรกผ่านไปนะเดี๋ยวเราดูกันยาวๆนะ ผมจะเล่น2เกมนะครับ จับเกมนี้จับคู่
Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in this second half.
กับ จูดเบลลิง แฮมนะ ซึ่ง ปกติผมเล่นวีเอล่าเขาจะ เกมรับเขาจะดีมากครับเขาจะวิ่งตามวิ่งช่วย
Mendy.
กองหลังตลอดนะ
Leao. And there it is!
โดนครับ
Still life left in this game, and they have the momentum now.
วิเคราะห์ไป พร้อมๆกันนะครับผม ผมก็เล่นไปด้วยวิเคราะห์ไปด้วยฮะ
Well, underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand.
เนี่ยเจอหลาด
Federico Chiesa. Gvardiol. The ball with Chiesa. Just trying to keep their opponents on their toes with the passing game.
เดี๋ยวครับ ที่เฮลิเคน ไหลกลับไปที่เบลเมอร์
Bellingham. Very effective passing sequence.
เนี่ยเจอหลาดเขาจะปักหลักกลางสนามเลยครับผม ถ้า
Carles Puyol.
เอาเป็นแบบ
It's neat passing, confidence on the ball.
ตัวไว้ เนี่ย จ่ายบอลดี
Well, they keep passing away.
ครับโอ้โห
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
จ่ายบอลนี้ผ่านนะผมให้ผ่านนะ แล้วก็ใครหา CM ที่หาพื้นที่ว่างดีๆนี่ครับผม
Carles Puyol. Steven Gerrard.
ขยับหาพื้นที่ว่าง
Jude Bellingham.
เพื่อต่อบอลให้เพื่อนนะครับเป็นเหมือนตัวเชื่อมเกมนะนี่ครับ
Federico Chiesa. Gerrard. Well, he's certainly not alone.
ถ้าจะเอามาปั้นเป็นยิงนี้น่าจะยากนะแต่ผมลองดูหน่อย
And narrowly off target here.
Well, it's still all to play for, but that was a good effort, wasn't it?
ถือว่าโอเคนะ ยิงเมื่ อกี้ถ้าเป็นตัวที่ยิงไกลไม่ดีนี่
Mendy.
ยังอาจจะไม่ได้ลุ้นเลยนะนี่ยังพอได้ลุ้นครับ
And into the last 15 minutes of action.
อ้าว
Chances on. Well, flinging himself at the ball.
<laughs> เกือบไปครับผม
So deciding to make a personnel change at this juncture.
ผมให้ผ่านเรื่องการส่งบอลนะครับน้ำหนักบอลดีมากครับ เรากด ส่งเรารู้นะ
And deciding to go short with this one.
ถ้าเล่นเองเราจะรู้ว่าน้ำหนักมันส่งมันเป๊ะมันค่อนข้างพอดีครับ
Kane. Virgil van Dijk.
อะไรกันครับเนี่ย
Go. Mendy. Wirtz.
บอลได้ครับ บอลได้โอเคเจอลาดครับเนี่ยน้ำหนักบอลดี
Dembele. Steven Gerrard.
จริง
Now Harry Kane.
น่าจะไม่ทันน่าจะจบ
Federico Chiesa.
ไม่เปิดนะเฮ้ย
Kane. Now options are plenty.
โดนแซะครับเจอลาด
And there it is, the final whistle, and the fans will be leaving the stadium with smiles on their faces.
โอเคครับ บอลจบที่เจอลา ดนะ โอ้โหก็เกมแรก นะดูการส่งบอล ผ่านนะ ครับ
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and just the players of starting the game quickly,
การ หาที่ว่างครับ เป็นตัวเชื่อมเกมได้ดีนะ แต่จุดด้อยที่ผม เห็นนะพอผมแทน วิเอล่าเกมเมื่อกี้ครับ
pinning the opposition back, playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
มาต่อกันเกมที่ 2 ครับ
Hopefully we get a really good game here.
ตัวนี้ผมแทนจูดบิลลิงแฮมนะ เกมแรกผมแทนวิเอล่าดูเกมรับจะสู้วิเอล่าไม่ได้นะ
Vieira.
เดี๋ยวลองลงแทนจูดดูครับเกมนี้คู่กับวิเอล่า
Can he find the right pass?
ผมก็จะเล่นแบบ
And back to Van der Sar.
ปกติเลยนะ ปกติทั่วไปอาจแบบเจอราร์ดอาจจะไม่ได้บอลบ่อยนะ
William Saliba.
เอาดูการวิ่งเอานะฮะ
Fabian.
เจอราร์ดครับ เกมนี้แทนจูดนะ แทนจูดอาจจะต้องเติมเกมบ่อยนะฮะ
Dembele on the ball.
เพราะจูดก็เล่นเกมลุกดีครับ เกมรับผมเอาเป็นวีล่า
Vieira. Cruyff.
หา ครับเจอราร์ดลอง
And the ball with Gerrard. He read the situation defensively and did his job.
skill ไม่ทันนะ skill 4ดาวไม่ทัน <laughs> ผมอาจจะกดดันหน่อยนะ
Rodri.
ขนาดไม่ ได้ปั้นนะ
And on to Ginola.
แต่ว่ามันต้องได้บอลหน่อยอะ
And Fabian.
เจอราร์ด
Not forcing the issue.
แต่ก็ดูเกมแรกก็พอ
Great composure.
รู้นะว่าเขา
Not a bit of an unforced error, and it's going to be a throw.
เล่นสไตล์ ไหนนะ จะเป็นสไตล์แบบหาพื้นที่ว่างตัวเชื่อมเกมนะ
Federico Chiesa.
ผมเห็นเลยว่าเป็นตัวเชื่อมเกมเนี่ย
Vieira. Now Harry Kane.
ชัดเจนคือตัวเชื่อมเกมครับ แล้วก็ส่งบอลดีมากครับ
Cruyff. Steven Gerrard.
เจอราร์ด
Oh, he's through here.
ถือว่า
Top-class defending.
จ่ายไม่พลาดนะ น้ำหนักก็ได้ลุ้นนะเมื่อกี้
Capdevila. And Bellingham. Fabian.
ไม่ค่อยได้บอลเลยครับเกมนี้
Ronaldo. Now with Bellingham.
เขาเล่นดีซะด้วย
Ginola.
แย่สิแบบนี้โอเค
And Bellingham. Rodri.
มาครับเจอหลาดตัดได้ ครับจังหวะนี้แทงมาที่โยฮันครับโอ
Palace a bit wasteful in possession. Opportunity it is!
้หน่วงครับเอ้าเขาก็หน่วงนะ
Out of play and a Blackburn throw-in forthcoming.
โอเค
Mo Salah. Vieira.
เจอหลาดหน่อยดิไม่พอเจอหลาดเดี๋ยวจ่ายให้เจอหลาดสักหน่อย โอ เคครับน่าจะจบครึ่งแรกครับ
And there it is, the half-time whistle.
ต่อครึ่งหลังครับผม เจอหลาดไม่ค่อย มีบทบาท
Underway then in the second half.
เท่าไหร่นะเกมนี้
And the two teams matching each other just about stride for stride.
เมื่อ กี้ยังมีบทบาทเยอะ กว่า
Johan Cruyff.
ครับ ต่อขายลูกนี้
And with that, the attack fizzles out.
ยังมันหน่วง เกินนะเกมนี้ ไม่เป็นไรนะเราแค่มาเทสเจอหลาดให้ชมนะครับผมเกมแรกก็พอรู้แล้วว่าเขาถนัดแบบไหน
Gvardiol, Vieira, Cruyff, Steven Gerrard,
เป็นตัวเชื่อมเกมครับแล้วก็จ่ายบอลแม่นๆนะจ่ายบอล
Federico Chiesa.
นี่ผ่าน 100% นะ
Definitely look as though they want to make this move count.
เนี่ยเจอหลาดดูครับน้ำ
They do pass the ball with authority.
หนักบอลดีจริง
Patient enough build-up.
ลองลากไปเปิดหน่อยนี้
Can they carve out a chance? Chiesa.
ดูครับ จ่ายบอลลูกยากได้หมดเลยนะน้ำหนักดีด้วย
Dembele.
เกมนี้ได้บอลน้อยหน่อยนะ
Virgil van Dijk.
เดี๋ยวลองปั้นอีก ที
And the ball with Gerrard.
โอเคครับเจอหลาดได้บอล
Federico Chiesa.
จ่ายคืนไปที่เจอเอามาเจอหลาดอีกที
Steven Gerrard.
จังหวะนี้โยก
Plenty of support here.
ปั่น โค้งๆเลย
Must be!
โอ้โหติดกองหลังครับ เกือบนะ เกือบได้ผลงานครับเจอหลาดแต่ว่าก็โอเคนะ
Federico Chiesa.
skill 4ดาวมันทำได้มัน
Kane.
work ตรงได้ 4ดาวด้วยครับ
The ball with Chiesa.
เกมรับอาจไม่เท่าไหร่นะเกมรับไม่สู้ ตัวที่มีอยู่ไม่ได้นะที่มีขายในตลาดนะ
And the ball with Gerrard. Gvardiol.
เป็นตัว OVR 97 นะครับ
Vieira.
ตัวนี้ 98 จะมาถนัดเรื่อง
Well, nothing to split the two sides, but this move looks promising.
เกมลุกมากกว่านะ ตัวนั้นจะเกมรับดี นี่ครับลองเปิดให้ดู
Intercepting it intelligently.
โอเคครับน่าจะพอรู้เรื่องนะผมเล่นมาถึงตรง
10 minutes left for play.
นี้
Well, they still have designs on the win.
พอรู้เรื่องว่า เขาถนัดแบบไหนนะตัวเชื่อมเกมครับผม แล้วก็จ่ายบอลแม่นครับ
Keeper getting the touch.
แม่นกว่าตัว เดิมนะ
Oh, can you believe it?
ผมให้แม่น ที่สุดนะของเจอหลาดนะ
With so little time left, surely that will be the winner.
โดนยิง ทั้งท้ายเกมด้วย
Amazing scenes here.
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper.
โอ้โห
He makes a good save to start with, but where are his defenders following in? Instead, it's the attacker who's alert. He gets to the ball first, and it's a good finish.
โอเคครับเกมนี้น่าจะ
Steven Gerrard. The ball with Chiesa.
แพ้ไปครับแต่ไม่ เป็นไรเราเห็นเจอหลาดชัดๆไป
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
แล้ว ถือว่า
Well, Derek, it was a hard-fought contest, which neither side completely dominated, but the result will certainly hurt them.
รู้แล้ว ว่าเขาเหมาะกับเล่นแบบไหน แผนไหนนะ ครับเดี๋ยวผม จะมาเล่าให้ฟังนะครับผม
They need to bounce back next time out.
โอเคครับผมมาสรุปเจอหลาดนะครับที่เขาเล่นได้ดีก็คือการส่งบอลนะครับแต่ลูกยิงไกลผมก็มันยังไม่มีโอกาสได้ยิงเท่าไหร่แต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคนะลูกยิงไกลก็ได้นะ วันนี้จะเป็นตัวเชื่อมเกมนะเจอหลาดส่งบอลดีครับแม่นครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับตัวเดิมที่มีอยู่ก็ เกมรับครับไม่ได้ครับเกมรับไม่ดีเท่าไหร่ครับถ้าเทียบเกมรับกับวีเอลานี่สู้ไม่ได้เลย แต่ถ้าจะไปเกมลุกก็จูดเบลลิงแฮมก็ยังสู้จูดไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าเป็นกลางๆนะเป็นตัวเชื่อมเกมนะครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงครับรอรับบอลจ่ายบอลแม่นๆนะครับ ถ้าแผนที่เหมาะกับเจอหลาดนะน่าจะเป็น 4-3-3 Holding นะครับต้องมี CDM ให้เขาด้วยนะเขาจะเล่นเป็น CM คู่ CM คู่อีกตัวหนึ่งแบบเกมลุกจ๋าๆไปเลยแบบ จูดเบลลิงแฮมหรือ กุลลิตอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเป็นตัวกลางๆแบบ คอยเชื่อมเกมวิ่งขึ้นวิ่งลงช่วย CDM อย่างเงี้ยครับแล้วก็มี CDM ช่วยเขาในเกมรับนะครับ เดี๋ยวผมให้ผ่านนะตัวฟรีที่ดีเลยนะครับผม โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ